สวัสดีครับ ผมต่อศูนย์ศูนย์เจ็ดใหม่ครับครับนะครับวันนี้เราก็
ต่อวุฒเตอร์อยู่ไหนอะ วุฒเตอร์อยู่ไหนลงน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวเราจะไปช่วย ตอนนี้ นายอยากเป็นอมตะเหรอ
นะทำไม
เราไม่ต้องฮะ
นะทำไมของหมาของก็ก็มีเลยอะ
เฮ้ยนายเดี๋ยวฉันจะพิมพ์คำสั่งอมตะให้นายนะไม่น่าพิมพ์เอฟเฟกต์เคลียร์ให้ ไม่น่าพิมพ์เอฟเฟกต์เคลียร์ให้เลยตายอย่างอนาถ เดี๋ยว เดี๋ยวฉัน จะไม่พิมพ์เอฟเฟกต์เคลียร์ให้นายเฮ้ย
นี่ไงตรงหน้าโอ๊ย
ฉัน อือ
เอือ
ตี อยากรู้ไหมมีหมาถ้านายตีฉันน่ะนายก็จะโดนแบบนี้แหละ
เดี๋ยวมาแล้วหมาฉันนะ
<laughs>
หมาฉัน
แกใครใช้กระดูกเลี้ยง เฮ้ยร้องเลย เอ้ยอะไรเข้ามาเหรอเข้ามาเหรอหมาไหลดูไว้เออตกน้ำ <laughs> ตกน้ำ
โอ๊ยโอ๊ยเลือดลด
หมาไหลดูไว้ ไว้หมาทั้งหลายหมาทั้งหลายดูไว้หมาทั้งหลาย
เข้าความเลย
หมาทั้งหลาย หมาทั้งหลายดูไว้ ไอ้นี่นี่กัดแม่งเลย นี่นี่หมาไล่กัดเลย เฮ้ยแล้วมึงลงไปทำไมเออกระต่าย
อยากตายอยากตายเลย
สม
โอ๊ย นั่นคนเอาแกเข้ามานะ เอ้าทำไมโค้งในโค้งต้องมีอะไรอ่ะ
ของไหน
ของในกระเป๋า
ฉันมีนะ ดิน ดินเนี่ยเนี่ยดินก็มี เดี๋ยวเราไปสมบัติล่ำค่าก่อน
นี่แน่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  นี่แน่ตายเลยสมหน้า
โอ้ยโหดร้ายและทารุณจังวะ
อย่ามากูเลยโดนนะโดนนะ โดนแน่เดี๋ยวโดนแน่ แล้วเสือกนะเสือกมึงโดนกูแน่
ตอน ท่าน
เสือกใส่กู
นี่ไงบ้านลับของเรา เรานี่สมบัติที่เราเก็บเอาไว้โอ้โห แม่ ใครมา สมบัติที่เราเก็บเอาไว้ น่าจะสร้างบ้านลับอีกอันหนึ่งนะนะใช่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 พ่อ ประตูถูกปิดไปเปิดประตูก่อน
นายนายนาย ทำไมของเราไม่มีอ่ะความของให้เรา
มีมีดินนะ
ฉันไม่มีในของในกระเป๋าฉันเนี่ยนายทำให้เรา
ฉันให้นายเสกของได้ตามใจ
เดี๋ยวของฉันอยากได้อาวุธฉันคืน
นี่ไงนายเป็นอมตะนายสามารถเสกอะไรก็ได้
ฉันอยากได้อาวุธอาวุธคืน
ฉัน ฉันจะอนุญาตให้แกลงบ่ออันนั้นสักครั้งหนึ่ง เข้าใจไหม
เมื่อกี้ฉันลงแล้วนะนาย
ฮะ
เมื่อกี้ฉันลงแล้วเนาะ
เฮ้ย ไหนไหนไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้
นายบัฟอมตะหรือเปล่าอู้ฉันจะพานายเป็นลงน้ำลึก
ตีตี
เฮ้ย
นี่แน่ตีปลาหมึกตายเลย
แกน่ะจริงๆน่ะฉันต้องอนุญาตให้ลงน้ำอมตะก่อนทำไมนายไม่ฟังเนี่ย เฮ้ย
ฉันลงแล้ว
นาย มาลงน้ำอมตะเนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ย
ลงแล้ว
น้ำอมตะเนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อุ้ยอุ้ยห้ามให้มาลงเป็นอันขาดถ้าเกินมาลงนี้รับรองว่า
นี่นี่ตีศัตรู
มาลงฉันอนุญาตให้นายลงมามานายอีเป็นนายจะเป็นอมตะไงนายฉันอนุญาต
เอ้ยช่วยมาฆ่าซอมบี้หน่อยสิ ไอ้
ซิง มา แกต้องมากับฉันฉันกลัวแกตายอีกแล้ว
ขอฆ่า
อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆมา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 
เฮ้ยฝนตกแล้วนายเขาขอไปนอนก่อนนะ
ไม่นายฉันจะไม่อนุญาตให้นายลงน้ำอมตะนายไปลงก่อน
เอ้ย
เข้าใจไหม
โอ๊ยโอ๊ยทำไมฉันขึ้นน้ำไม่ได้เนี่ย โอ๊ยหมาอย่าลงหมาหมาหมาลงแล้ว
หมา
นาย
หมามันต้องลงตรงนี้เว้ยตรงเก้าบล็อกนี่ไง ฉันนายโดดมากับฉันตรงกลาง โดดมาตรงกลางหลุมหลุมตรงกลางเนี่ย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 
โอเคเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เนี่ยตรงที่หัวฉันโผล่เนี่ย เนี่ยตรงนี้เลย
ลงไม่ได้
ดูฉันออกไปไม่ได้โอ้ ลงตรงนี้ ตรงกลางไหน นายลงไม่ได้ต้องลงตรงกลางนะตรงกลางเนี่ยฉันปลดไว้ให้แล้ว นายก็ถือไอ้นั่นสิ
ถืออะไร
ถือไอ้เด็กๆนั่นน่ะ
เพราะฉันไม่มี นี่ไงของ
นายเอาออกอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้เอาออก
นายเนี่ยแค่ลงตรงกลางก็พอ ตื้อหลุดหลุดออกนะตื้อหลุดออก นายก็แค่ เฮ้ยนี่ลงตรงกลางให้แล้ว ตอนนี้ฉัน
ต้องไปไหม
ฉัน ลง แนวอมตะให้แล้วเฮ้ย นาย เฮ้ย เฮ้ยอดเป็นห่วงไม่ได้แล้ว เฮ้ย สงสัย ดูนะผมเสกให้หายแล้วเห็นไหม เสกให้หายโคตรสุดยอดมายากล <laughs> นี่ไง เราต้องพุ่งไปด้วยความเร็วสูงไม่งั้น สวง อะชง นี่ไง ตอนนี้เพื่อนออกอยู่แล้ว เพื่อนออกแล้วครับ ตอนนี้เราเป็นอมตะเราไม่ต้องห่วง ผมได้อนุญาตให้เขาลง ในสิบวันข้างหน้า ถ้าเกิดเขาไม่ลงเขาเอาแต่นอนเนี่ย ผมก็จะไม่อนุญาตให้เขาลงน้ำอมตะครับ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสิบวันข้าง นี่นะ
โอเค
อืม นี่นะครับ เรา จะถ้าเกิดสิบวันเขาไม่ลงน้ำอมตะ เราก็จะไม่อนุญาตให้เขานั้น ลงน้ำอมตะครับ โอ้ยเปิดไม่ได้ว่ะ
นายไปหาเราหน่อยได้ไหม เราอยู่ข้างนอก หาเราหน่อย
นายยังไม่มาเนี่ย ออกไปแล้ว มือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยว
เมื่อกี้มีคนยึดโทรศัพท์ฉันไปอ่ะ
ผม
แบบ
เขาใช้งาน เขาใช้งาน เออ เขายืมใช้งาน
ใช้งาน ใช้งานพ่อมึงเหรอ ไม่ได้ใช้งานนะดูนี่เขาดู
โอ้โห
นี่
ดูเลยเหรอ
เออเขายืมดู
ตอนนี้ เราลงได้เจ็ดนาทีแล้วเราก็ เราไม่อยากลงคลิปยาว ดูเพชรสิ
แต่ไม่ใช่นะครับคนนี้เป็นคนซื้อไม่ใช่คนนี้เป็นคนหามาเขาไม่ได้ซื้อมานะครับพี่พี่น้อง
นี่ เสกเอาครับ
แน่มันเขาขี้โกงอ่ะดูสิเขาเสก ดูความน่า ขี้โกงเขาสิ
เฮ้ย
ดูนะครับ
เฮ้ย ถือดาบไว้ ใครลงมา
ตากล้อง
ไม่มีตากล้อง เรานี่แหละเป็นตากล้องเอง เพราะเรานั้นใช้ปุ่มถ่ายคลิปเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ทุกคน
ปุ่มถ่ายคลิป
คนเห็นไหม รู้ไหมตัวนี้เรามีกี่ไลค์ละสองหมื่นเอ้ยหลับเลยอย่าหลับที่นอน
สอง
สองไลค์เองนอน นอนสิ ไม่หลับไปนอนได้แล้ว
เรา ขอลงคลิปน้อยๆครับ ผมไม่อยากลงคลิปมาก เพราะว่า นี่ไง บ่อนี้นะเป็น
บอสัก
บ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดใครดำไปถึง command block เปิดแล้วจะเป็นอมตะ แต่มีแต่ผมเท่านั้นแหละที่สามารถกันความเป็นอมตะได้ ผมสามารถลบล้างได้ คือเขาต้องไปเปิดใหม่ครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย